สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนมางาน สัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะจ๊ะอ้าวเจอบูธ บูธบูธใหญ่บูธใหญ่คิโนคุนิยะมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยหน่อยดิ มีอะไรบ้างก่อนดูกันก่อนดิ อ่าก็ต้องมีหนังสือญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ วันพีซวันพีซห้าร้อยบาท เอาดีไหมเอาดีไหม ห้าร้อยบาท ตรงข้ามเป็นจูเนียร์จูเนียร์ คิโนคุนิยะคิโนคุนิยะ โหน่าหนังสือแจ่มมากเลยอะเธอ ต่อต่อต่อมีอะไรอีกข้างใน
กิจกรรมสุดพิเศษมากมายในนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นการ
หนังสือทั่วไป หนังสือเด็กกับการศึกษา หาหาพยายามหาบูธที่แบบคุ้นคุ้นไง เฮ้ยนี่ไงนานมีบุ๊กนานมีบุ๊กอยู่ใจไปดูนานมีบุ๊กก่อน นะครับ Power Tactic ในนี้เกมเกมการ์ดรู้สึก ยิ่งใหญ่มากครับมี มีแบบ มีห้องเล่นกันเลยอ่ะนะ นี่ต้องต้องไปศึกษาไหมเนี่ยเราก็เราก็ยิ่งแบบ ขับแก๊ปไม่รู้เรื่องอะไรด้วยสามก๊กอันนี้ของอะไรอ่ะสุภาพใจ สุขภาพใจ สามก๊กสามก๊ก เออเราก็เดินตามไดโนเสาร์ไปแล้วเนี่ย <laughs> มีไดโนเสาร์แล้วเห็นไดโนเสาร์ก็เดินตามไดโนเสาร์ไป นะเดินตามไดโนเสาร์ <laughs> เอ๊ยยังไง Original Place สร้างสรรค์บุ๊ก บี ทู เอส ไปดู บี ทู เอส กัน
ร่วมช็อปสินค้า
ไปดูเจ้าใหญ่ก่อนนะครับ
ที่มีผลงานโดดเด่นมากมายช็อปงาน handmade เท่ๆไม่ซ้ำใครและเพลิดเพลินกับงาน ดี ไอ วาย มากมายที่จะช่วยค้นหาความเป็นตัว
ร้านหนังสือเก้าบรรทัด
โต๊ะก็คือโต๊ะ Art Market ค่ะ
อุ้ยมีหนังสือบิลคลินตันด้วย
เรียนนักอ่านทุกท่านโปรดดูแล
เมื่อก่อนเคยเปิดร้านหนังสือนะ หนังสือเช่า
กระเป๋าสะพาย
บี ทู เอส มีอะไรบ้าง บี ทู เอส
ไว้ด้านหน้าของ
นานมีบุ๊ก
เพื่อป้องกันการล้วงกระเป๋า
นั่นไงโอ้โหมีโอ้โหนี่เจ้าใหญ่หมดเลยครับท่านผู้ชม ไม่มามาติชน เอามาดู บี ทู เอส กันอยู่หน่อยหน่อยนะมีอะไรบ้างนะ หนังสือเด่นๆด้านหน้า มีอะไรบ้างเอ่ย คือแม่ขี้โมโหมีนาเน็กด้วยนาเน็ก นาเน็กนาเน็ก นะจ๊ะ นักเขียน นานมีบุ๊กนานมีบุ๊กมีอะไรบ้างนานมีบุ๊ก อยู่อยู่ที่ไหนก็หลับปุ๋ย หนังสือแนวเด็กๆนะ ฮอกวอตส์ฮอกวอตส์ นายอินนายอินนานมีบุ๊กอ๋อ
ครับนายมีบุ๊คครับ รายการหนังสือครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นบูมนะคะลองดูได้นะคะ เป็นบูมสำหรับสื่อพิมพ์ภูใจนะคะ
ขอบคุณครับนายอินนายอินต่อต่อ นายอินนายอินโอ้โหนายอินได้รับความนิยมอย่างล้นหลามอันนี้สิบโมงนะครับงานเปิดเป้ง คนมาโอ้โหดูดิ นายอินนายอินแจ่มแจ่มนะครับ ก็มีอีกกี่วันไม่รู้นะดูใน Google เอานะครับแต่งานน่าสนใจมากเลย